เออพี่น้องลาบไก่ครับนี่ พริกเลยพริก พริกลงไป ข้าวคั่วครับ ลาบไก่แซบๆนี่ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ขาดบ่ได้ครับผงชูรส
ไว้ว่าพี่น้องเด้อ
ปลา ใส่หลายแซ่บหลาย บักนาวครับ
เอานะเอา
คนให้เข้ากันครับ อืม สีสันสุดยอด มาขั้นตอนสุดท้ายครับบัด ผักรวม ลงไป นี่ แซบๆรสนี่ เออ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบานกินข้าวนำกัน อ่ะ เออ สุดยอดครับลาบไก่แซบๆครับกินข้าวกันเลยไป